อยากกินติหิวข้าวติล่ะ หิว หิว ยิ่งหิว เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งได้กิน ตอบดู จัดการดู มีหยังกินได้
ศูนย์หลาย ศูนย์หลายบ่ได้กินย้อนพ่อละพ่อห้ามแม่ไม่ให้ผมกิน ผมเลยอดเลย ศูนย์คักศูนย์อีหลีนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ บ่บ่ยอมเซาศูนย์เลย บ่ได้นอนดอกคืนนี้มันกวนเบิดคืนล่ะ
มันบ่แม่นอันนี้
เบิ่งเสียงกิน
ตั้งใจแล้วติลิง ลิงได้ตั้งใจแล้วติ
ได้ปะ เสียบจังใด
มันมักกระดูกหมูก็ดอก
ซุปกระดูกหมูเออกัดทอนนิ้วกันแม่ล่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นต้มฟักให้กิน ต้มฟักกระดูกหมู